เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่กรีนชอบมากเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าหลายคนคง ยังเหนื่อยอยู่เลย ยังไม่ค่อยได้ฟังกรีนร้องแนวนี้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะอยู่ในบ้านก็อยู่ไม่ทันวิกแบบนี้นะฮะ นั่นแหละนะฮะ ไม่เป็นไรวันนี้นะครับเอามาให้ทุกคนฟังกันนะครับ ตื่นเต้นนะ ร้องเพราะเนี่ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย ทำไม เอ่ย นั้น คร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือน จะชวน ใจ พี่หวน ครวญครำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแส ด้วยเพชร สวย แวววับ จาก หัวใจ เคล้าแสงใต้ งาม จับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราม แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงตา ดื่มใจ พี่เราระบม ไม่อยาก พระขวัญ พิรม จำใจ ขม ใจไปจากนวล หล่อไหม ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซึ้งตอบไม่ถูกเลย นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราม แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงตา ดื่มใจ ที่เรา ระบม ไม่ อยาก พระขวัญ พิรม จำใจ คง ใจ ไปจาก นวลเจ้าพี่ เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซึ้งได้ไม่นานหรอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปสนุกไอ้ไม่สนุกสิเดี๋ยวเราจ๋าอุ้ย กราบต้องกราบกราบเยอะเป็นแบงค์ม่วง ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปซึ้งกันต่ออีกสักเพลงนะฮะจาก น้ำแข็งแล้วก็นัตตี้ครับผมขอบคุณครับ